แกะกล่องออกมาสัมผัสแรกคือเครื่องสวยแล้วก็บางมาก ตัวเครื่องบาง เจ็ดจุดสาม มิล น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม ดูด้านหน้าตรงนี้เห็นไหม ดีไซน์สวยใช้ได้ตรงขอบนะครับ ฝาหลัง โอ้โห เดี๋ยวมาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกัน เริ่มจากที่ด้านซ้ายมือของผมนะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่ม เอ ไอ Camera Button นี่เวลาใช้งานนะครับ ก็เลื่อนๆแบบนี้ เลื่อนได้ การเลื่อนก็คือการซูมนะครับ แล้วก็แตะ แตะเบาๆนี่คือโฟกัสนะ แล้วก็กดชัตเตอร์คือถ่ายรูป อ่า มาดูอีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านไม่มีอะไร มาที่ด้านบนนะครับ ที่ด้านบนก็จะมีไมค์ตัดเสียง อ่ะ มาที่ด้านล่าง ที่ด้านล่างก็จะมีลำโพง รุ่นนี้ลำโพงหนึ่งตัว พอร์ตชาร์จ Type C ไมค์ แล้วก็ถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิม จะเป็นแบบสองสล็อต ไม่สามารถใส่เมมเพิ่มได้ ตัวนี้รองรับ ห้าจี นะครับ สามารถใส่ซิม ห้าจี ได้สองซิม กล้องหลังจะมีอยู่สองตัว กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide ห้าล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มาดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์กันบ้าง ตัวนี้ Magic โอ เอส เวอร์ชันเก้า ชื่อรุ่น Honor 400 Lite Processor MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra RAM สิบสอง กิก แล้วเขาก็จะมี Honor RAM Turbo ให้เราอีก สิบสอง กิก อันนี้ไม่สามารถกดปิดได้นะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ย ระบบจะใช้งานให้เราอัตโนมัติ แบต ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ ความละเอียด สองพันสี่ร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ตัวนี้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ แล้วก็ Android สิบห้า เรียกว่าใช้งานกันแบบยาวๆ มาดู refresh rate หน้าจอ ตัวนี้ refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ สามารถตั้งเป็นแบบ Dynamic ได้ Dynamic ก็คือระบบจะปรับให้เราอัตโนมัติ แล้วก็จะมีมาตรฐาน หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ผมจะเลือกอันนี้ไปเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ในส่วนของแอปนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเราอยากใช้งานเนี่ย ความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กับแอปไหนบ้าง อย่างผมเนี่ยเปิดกับเฟซ อ่า ประมาณนี้นะ หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสว่างสูงสุดนะ Peak Bright สามพันห้าร้อย nit เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูนะ ดูนะครับ นี่ อันนี้คือต่ำสุดนะ แล้วลองดูนะครับ โอ้โห สว่างจ้า <laughs> ความสว่างสูงสุด สามพันห้าร้อย nit เรียกว่าสว่างใช้ได้เลยนะ สำหรับ refresh rate ของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เรียกว่าไถกันแบบลื่นๆ นี่ เขาจะมีเทคโนโลยีถนอมสายตา สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming แล้วก็โหมดถนอมสายตาอื่นๆของ Honor กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นมือถือในระดับกลางนะครับ แต่ให้ความละเอียดกล้องที่สูงมาก แล้วเขาก็จะมี เอ ไอ Camera Button นี่ <laughs> คุ้นๆไหม เราสามารถเลื่อนแบบนี้เพื่อใช้ในการซูมได้ แล้วยังไม่พอแตะโฟกัส แล้วก็แตะชัตเตอร์ โอ้โห เวลาที่เราจะถือถ่ายรูป ปกติก็จะถือแบบนี้ใช่ไหม แต่เวลาใช้งานจริงๆนี่เลื่อนนิ้วมาแบบนี้นะครับ ก็จะเลื่อนได้แบบสะดวก สำหรับแบตของรุ่นนี้ ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบห้า วัตต์ ในส่วนของอะแดปเตอร์เนี่ย ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์ สามจุดสอง แอมป์ เวลาที่เราชาร์จเนี่ย ก็จะเป็น Honor Super Charge เราสามารถกดชาร์จด่วนได้ด้วยนะ มาพูดในส่วนของเรื่อง เอ ไอ กันบ้าง เอ ไอ นี่คือจัดเต็มเลยนะ Honor เอ ไอ มาดู Magic Portal นี่นะ สมมุติว่าผมจะแคปหน้าจอบางส่วนเนี่ย แล้วก็จะขึ้นฟีด นี่ แล้วก็สามารถพิมพ์ในฟีดเราได้ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด อ่า อะไรแบบนี้ เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ เอาอีก เอาอีก หรือว่าจะส่งไปในกลุ่ม จะเข้าโน้ต เข้าโน้ต แล้วก็พิมพ์ แล้วก็กดเซฟ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแคปหน้าจอบางส่วน แล้วก็จะกดเซฟ อ่า มาที่แกลเลอรี่ แบบนี้ก็ได้ ก็คือเวลาที่เราจะแคปหน้าจอเนี่ย เราสามารถใช้หลังนิ้วเคาะสองที นี่เป็นการแคปหน้าจอนะครับ หรือว่าเราจะแคปหน้าจอบางส่วนเนี่ย เราก็หลังนิ้วแล้วก็ลากแบบนี้ก็ได้ เราจะเซฟเลยหรือว่าเข้าแกลเลอรี่แบบนี้ก็ได้ จะส่งเป็น Magic Portal อะไรก็ทำไปอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ หรือว่าเราจะบันทึกหน้าจอก็ใช้หลังนิ้วสองนิ้ว ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอเห็นไหมอ่ะบันทึกหน้าจอ อ่ะมาดูที่ผมชอบนะ นี่ผมชอบนี้ แปลด้วย เอ ไอ นะครับ อ่ะมาลองดูการใช้งานกัน ในส่วนของภาษานะ เขาเลือกได้เลยนะว่าภาษาต้นทางเนี่ย ภาษาที่เราพูดเนี่ย เป็นภาษาอะไรนะ ผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ดูอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยนะ แล้วก็ภาษาปลายทางเนี่ยจะเลือกเป็นภาษาอะไรก็ได้ดูนะ ก็รองรับหลายภาษานะครับ จีน อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน อิตาลี อ่ะก็ดูตามนี้แล้วกัน ก็ ก็ดูตามในนี้แล้วกันนะ เรียกว่าเยอะ แต่เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะ อ่ะ ดูนะ สวัสดี
こんにちは。
อันนั้นนั่น ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
えーっと、今は何をしてるんですか？
กินข้าวเที่ยงหรือยัง
もう昼食を食べましたか？
เดี๋ยวลองดูภาษาเกาหลีดูบ้าง อ่ะกดนะ สวัสดี
안녕하세요。
ขอบคุณครับ
감사합니다。
วันนี้ผมจะมารีวิวมือถือชื่อว่า Honor 400 Lite
오늘은 Honor 사백 Lite라는 휴대폰을 리뷰해보겠습니다.
โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะครับ แต่ฟังก์ชันเรียกว่าจัดเต็มเลยนะ ผมว่าอันเนี้ยใช้งานได้จริง แล้วก็จะมี Magic Capsule นี่นะครับ Magic Capsule ที่มันแบบว่าวืบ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 ตรงนี้ ก็จะใช้ในส่วนของการอัดบันทึกเครื่องเล่นสื่อนาฬิกา ฟิลเตอร์ความงามสำหรับการโทรวิดีโอ อันนี้ก็คือ Magic Capsule มีแถบสถานะ อ่า เราสามารถตั้งอะไรได้หมดเลยนะแล้วก็ในส่วนของการสแกนนิ้วนะครับ รุ่นนี้สแกนนิ้วบนหน้าจอนะ แต่จุดสแกนนิ้วนี่เขาวางต่ำไปหน่อยเนาะ ถ้าวางได้แบบขนาดนี้นี่คือกำลังดีเลยนะ คือเราไม่ต้องรอไอคอนขึ้นมาก็สามารถสแกนได้ เห็นไหม อันนี้คือไอคอนขึ้นมานะครับ การสแกนนิ้วคือเร็วมาก อ่ะ สแกนไปหน้าต่อเลยดีกว่า อ่า อย่าลืมกดตรงนี้นะ เข้าสู่หน้าจอหลักหลังจากปลดล็อก นี่ ปิด เปิด ปิด เปิด โอ้ สแกนเร็วนะ อ่า เห็นไหม อันนี้ก็คือในส่วนของการสแกนใบหน้า แล้วก็ถ้าสแกนนิ้วก็ตรงนี้ โอเค มาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียล ตัวนี้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกว่าเฟซนี่คือสบายเลยนะ แล้วก็หน้าต่างลอยมีนะครับ หน้าต่างลอยทำได้ นี่ เปิดสองหน้าจอ เปิดได้ เห็นไหม สลับ ครับ อ่า ด้านข้างบ้าง ก็โอเคเลยนะ ก็คือการใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ย ทำได้หมดเลยทุกคน สำหรับ YouTube เนี่ย สามารถดูได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ เฟรมเรท แบบ เอช ดี อาร์ โอ้โห เรียกว่าจัดเต็ม นี่ ดูกันแบบลื่นๆน่ะ เห็นไหม ลองกอ โอ้ ใช้ได้ไหม คลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด สอง เค เอช ดี อาร์ เหมือนกัน อ่ะ นี่ลองดู ไหลลื่นนะครับ สบายสบาย มาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่น ค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี
ก๊อก ยูหูใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ
งานยาวแน่ช่วงนี้ ไอ้ซัดทำงานทำงานทำงานรักษาเกียรติขององค์กรไอ้เหี้ยคนละ
ข้าไม่กินเนื้อของสัตว์ที่มีเลือดสีแดงเหมือนกับมนุษย์ขอผ่านเจ้าค่ะ
กินซะเถอะนะ
เขาเป็นมนุษย์แบบเจ้าเป็นมนุษย์ใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าตัวไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่แถม
I have come here to kick ass. Glad to have you back. Everyone, guard the bridge. Elena.
เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของจุกกันต่อเลย อ่า มาดูเรื่องเสียงนะครับ เขาจะมีแบบว่าเปิดความดังสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม อ่ะ ลองดูนะ เห็นไหมครับ ความดังสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
ทุกคนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมด
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรเอ๊ะจนกันอีกนานมาชักไม่ค่อยดี
ไฟแล้วมันร้อนใครๆก็รู้ว่ามันน่ะร้อนทุกคนเขาก็สอนไอ้เรื่องร้อนๆอย่าเข้า
ทำเป็นไม่เห็นหัวเลียงเลียงแล้วคิดจะเดินผ่านพร้อมเขาคนนั้นที่ฉัน
อันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องเสียงเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหมมาดูคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบไว้คะแนนจะอยู่ในเรท สี่แสนสี่หมื่น คะแนน ซี พี ยู หนึ่งแสนสามหมื่น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า จี พี ยู สี่หมื่นเก้าหมื่น ตัวนี้ใช้ชิปของ Power วี อาร์ เมม หนึ่งแสนสองหมื่น รอมจะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แล้วก็ ยู เอ็กซ์ หนึ่งแสนสองหมื่น อ่ะให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Multitouch ในส่วนของ Multitouch Test รุ่นนี้สามารถ touch พร้อมกันได้ สิบ จุด มาที่ อาร์ โอ วี ในส่วนของการแสดงผลผมจะปรับสูง แล้วก็ frame rate เปิดสูง โอ้อีกนิดเดียว ตบ
You have defeated an enemy.
โอ้ ใช้ได้นะ ถ้าจะมาเล่น อาร์ โอ วี นี่คือได้อยู่นะครับ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Ultimate.
ดู
Your team has destroyed
เอาสิ เอาสิ
You have defeated an enemy.
มาข้างหลังละจ๊ะ
Shut down. An enemy has been defeated. Onslaught.
โอ้โห ตบอืม
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Shut down.
ดู frame rate นะครับ โอ้เรียกว่านิ่งใช้ได้เลยนะ นี่หกสิบนะครับ แต่หกสิบตลอดเลยอะ
Legendary! Bloodbath!
ถึงจะสวยงามแค่ไหน
จบเกม
Double kill!
สวยงาม เฮ้ย อันนี้ผมผิดคาดนะ อาร์ โอ วี นี่คือเล่นได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของ พับจี กันต่อ มาที่ พับ จี Mobile อันนี้ผมปรับกราฟิกสมดุลแล้วก็ frame rate Ultra มา มาดูกัน มาดู gyroscope นะครับ มีความรู้สึกว่าหน่วงนะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้ สำหรับ พับ จี ก็เล่นได้ ถ้าไม่ได้เน้นในส่วนของการใช้ gyroscope นะ
Contact with enemy. Target down.
Hostiles have captured the hardpoint.
มาที่ Call of Duty Mobile อันนี้ผมปรับกราฟิกสูงแล้วก็ frame rate สูงสุด
Locked down. Hardpoint is ours.
Targets in sight. Enemy down.
Hardpoint identified. Capture the objective. U A V online.
Sniper!
Hardpoint contested. Hardpoint locked down.
Tango down! Changing mag. Cover me.
Hardpoint is ours. We've taken the lead. U A V online.
เล่นได้นะ Call of Duty Mobile ก็เล่นได้นะครับ ดูดิ มาที่ Genshin Impact ดูกราฟิกนะ คือผมจะบอกว่าผมทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ จนผมต้องปรับกราฟิกสูงสุด แล้วก็ frame rate หกสิบ นี่ ดูนะ แล้วกลายเป็นว่าเล่นได้อะ ผมว่า เฮ้ย เล่นได้เหรอ คือผมดูคะแนนของ จี พี ยู อ่ะ ไม่ค่อยสูงนะ แต่ทำไมมันเล่นได้อ่ะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ Game Manager นะครับ ผมปรับนี่โหมดเกมไว้ นี่ เล่นเฟซไปด้วยก็ได้นะ <laughs> อ่ะ คือตอนแรกต้องบอกว่าผมอ่ะทดสอบตั้งแต่ต่ำสุดนะ ต่ำสุด ต่ำ กลาง สูง แล้วก็สูงสุด กลายเป็นสูงสุดเล่นได้ซะงั้น ก็เลยทดสอบแบบว่ากราฟิกเต็มที่ให้ทุกคนดูเลยนะ มันอาจจะไม่ smooth นะครับ แต่ก็แบบว่าเล่นแบบสูงสุดได้อะ คือถ้าคุณจะเอา smooth นะ ก็ปรับต่ำกว่าเนี้ย smooth แน่ เนี่ยดู โอ้โห เล่นได้ซะงั้น มาลองดูบอสอีกตัวหนึ่งบ้าง ไม่น่าเชื่อเนาะ เล่นได้อะ แปลกใจนะครับเนี่ย แปลกใจมาก
It is time to slay our foes with one almighty strike!
This calls for some pomp and ceremony. <laughs>
Annihilation is nigh!
อู้
The final act is upon us!
โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการทดสอบเล่นเกมนะ ก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาดเลยนะครับสำหรับเกนชินเนี่ย แล้วก็จากที่เล่นมานะครับ เครื่องไม่ได้ร้อนจี่นะ เรียกว่าร้อนแบบอุ่นๆ อืม ทำได้ดี แปลกใจ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรื่องกล้องกันต่อเลยนะครับ มาดูวิดีโอของกล้องหน้าตอนนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ก็คือถ่ายได้สุดเท่านี้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เมื่อกี้ย้อนแสง นี่ เฮ้ย ชัดใช้ได้เหมือนกันนะ ดูสิ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านนะครับ แล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ของตัวมือถือนะ ระยะหนึ่งแขน เรียกว่าถ่ายกันแบบเพียวๆ อ่า อันนี้คือเดินนะครับ เขาไม่มีระบบการสั่นนะ อันนี้ก็คือโหมดไลฟ์วิดีโอ นี่สลับได้ อ่า เปลี่ยนรูปแบบได้ไหม ซูมได้ สามารถซูมได้สูงสุด สิบ เท่านะครับ อันนี้สำหรับกล้องหลังนะ อ่า นี่กล้องหลังนี่คือสีสวยสดเหมือนกันนะ ดูสิ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปรับดูสิ อ่า กล้องหลังสองตัว แบบว่าเลนส์ปกติอันนึง เลนส์ ultra wide อันนึง เห็นไหม มีแบบว่าจอเล็ก <laughs> นี่ จอเล็ก จอเล็กขยับได้ ขยับได้สุดเลยนะครับ โอเค สำหรับเสียงตอนนี้ผมเปิดการลดเสียงรบกวน เป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะ ดูดิ นี่ เราจะเน้นมาที่กล้องหน้าอย่างเดียวก็ได้ คือเขาสามารถสลับได้เรียลไทม์เลยนะครับ อันนี้คือกล้องหลัง อ่า สองจอ สลับปุ๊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 บ แล้วก็กล้องหลังกับกล้องหลัง โอ้ ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม มาดูข้อดีแล้วก็จุดสังเกตของรุ่นนี้กัน ในส่วนของข้อดีนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องดีไซน์ บางเบา หรูหรา เวลาที่เราจับเนี่ยจะรู้สึกว่าพรีเมียมมาก ต่อมานะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องหน้าจอ AMOLED ความสว่างนี่คือ โอ้โห เรียกว่าความสว่างสุดๆอะ และเขายังมีโหมดถนอมสายตามาให้เราด้วย เมื่อเวลาที่เราใช้งานมือถือนานๆเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าเมื่อยล้าดวงตา กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านที่ดีในสภาพแสงที่ปกติ ให้รายละเอียดภาพที่ดีสำหรับการถ่ายภาพในเวลากลางวัน และการซูมแบบ In Sensor Zoom สาม เอ็กซ์ แบตเตอรี่อึดสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แล้วมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ เห็นไหม ตัวเครื่องไม่หนาเลยนะ แล้วก็มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตัวนี้ ไอ พี หกห้า อ่า ในส่วนของเรื่องบลูทูธตัวนี้รองรับ แอล แดก ด้วย ก็เรียกได้ว่าให้คุณภาพเสียงที่ดีมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ เอ ไอ Camera Button ถ้าเราฝึกใช้งานดีๆ นี่ก็คือสะดวกสบายเหมือนกันนะ คราวนี้มาดูในส่วนของจุดสังเกตของรุ่นนี้กันบ้าง ต้องบอกว่าด้วยชิปของเขา Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra เนี่ย เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาเล่นเกมกราฟิกหนักๆนะครับ ซึ่งมือถือในเรทราคานี้บางรุ่นสามารถเล่นเกมกราฟิกได้ดีกว่า ในส่วนของกล้อง Ultra Wide เนี่ยความละเอียดให้มันน้อยหน่อยก็คือ ห้า ล้านพิกเซล ภาพที่ได้คุณภาพค่อนข้างจะแตกต่างกับกล้องหลักมาก อีกหนึ่งจุดสังเกตของรุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของเรื่องลำโพง ซึ่งรุ่นนี้ให้ลำโพงมาหนึ่งตัว ในเรทราคานี้น่าจะให้ลำโพงมาสองตัวนะครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือในส่วนของเรื่องชาร์จเร็ว สามสิบห้า วัตต์ต้องบอกว่าในเรทราคานี้คู่แข่งบางรายเนี่ยสามารถทำชาร์จเร็วได้มากกว่า สามสิบ ห้า วัตต์ ก็จะมี สี่สิบห้า วัตต์ หกสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ อะไรประมาณนี้ อ่า แล้วก็นี่ก็คือในส่วนของข้อดีแล้วก็จุดสังเกตของรุ่นนี้ ผมสรุปให้เลยนะ ถ้าใครที่จะเน้นเล่นเกมกราฟิกหนักๆเนี่ย ตัวนี้น่าจะไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ใครที่ไม่ได้เน้นเล่นเกมมาก ชอบเครื่องสวยบาง แบตอึด หน้าจอถนอมสายตา มี เอ ไอ ให้ใช้ มีฟังก์ชันอะไรเยอะๆ ให้เราใช้แบบเนี้ย ตัวนี้คือตอบโจทย์ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ และนี่ก็คือ Honor 400 Lite น่าใช้ไหม?